ถ้าคุณไม่หยุดสูบบุหรี่นะครับคุณอาจจะพบจุดจบแบบนี้ได้นะครับ แชร์คลิปนี้ให้คนใกล้ตัวที่คุณรักที่สูบบุหรี่ทุกคนเลยนะฮะก็ตอนผมไปใช้ทุนนะครับ ก็มีคนไข้ที่มาฉุกเฉินบ่อยๆในเรื่องถุงลมโป่งพองนะครับ คือมีใจหายใจหอบเหนื่อยนะครับ แล้วก็จะมีประวัติคลาสสิกก็คือแบบสูบบุหรี่มาแล้ว ยี่สิบ ปีวันละหนึ่งซองเลยนะครับ พอแบบหายใจหอบเหนื่อยปั๊บนะครับ เราก็ต้องพ่นยาใช่ไหมพ่นยาบางคนหายเหนื่อยก็ดีไปนะฮะบางคนพ่นยาเสร็จมีการใจสั่นนะครับเป็นผลข้างเคียงของยาพ่นนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยนะครับพ่นสามครั้งไม่ดีขึ้นนะฮะก็ต้องทำอะไรครับใส่ท่อช่วยหายใจนะครับอีใส่ท่อช่วยหายใจนี่ทรมานนะครับ เพราะว่ามันคือการสอดท่อไปทางปาก แล้วก็ไปทางหลอดลม ตัวอากาศจากท่อหายใจเนี่ยไม่เหมือนอากาศที่เราหายใจปกตินะมันมันแห้งมากนะครับ เคยถามคนไข้มันทรมานมาก แล้วก็มีอะไรติดๆในคอตลอดเวลา แล้วก็ต้องหายใจตามเครื่องช่วยหายใจด้วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทรมานบางคนอ่ะส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้นนะครับ พอดีขึ้นกลับบ้านนะครับ บางคนต้องทุกคนต้องพ่นยาตลอดนะครับ ถ้ากลับบ้าน แล้วก็นะครับ บางคนถ้าหนักจริงๆก็ต้องเอาออกซิเจนไปใช้ที่บ้านเลยนะครับ แล้วก็วันดีคืนดีนะฮะ ข้างบ้านเผาหญ้านะฮะกำเริบมาอีกแล้วนะครับ เอ่อ แล้วก็วนลูปไปอย่างนี้นะครับ ชีวิตมันก็น่าเบื่อเนาะ ใช้ชีวิตไม่ค่อยได้ เหนื่อยง่ายนะครับ ไอเรื้อรังนะครับ ทรมานนะครับ อันนี้คือถุงลมโป่งพอง บางคน end up นะครับ ก็หยุดหายใจไปก่อน แล้วก็เสียชีวิตก็มีนะครับ หรือนะครับ บางคนสูบบุหรี่มานานๆนะครับ ก็มีปัญหาหลอดเลือดได้นะครับ เวลาสูบบุหรี่มีปัญหาหลอดเลือดตีบได้นะ ถ้าตีบบริเวณสมองนะ ก็มีอาการอัมพาตได้ หรือบางคนก็หลอดเลือดแตกได้เลย อัมพาตเสร็จนะครับ ต้องมากายภาพ กายภาพก็แบบไม่ได้ฟื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แล้วเขาก็จะมาเสียใจทีหลังว่า หมอผมน่าจะเลิกบุหรี่ตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็บางคนนะครับ หลอดเลือดถ้าแบบไม่หนำใจนะ ก็จะมีหลอดเลือดตีบบริเวณอวัยวะเพศได้นะครับ ก็ทำให้มีปัญหาเรื่องของการแข็งตัวได้นะครับ ก็มีเพศสัมพันธ์ได้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เป็นปัญหาตามมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า เอ่อเป็นไปได้นะครับ เลิกบุหรี่ตั้งแต่เนิ่นนะครับ ก็จะป้องกันเหตุการณ์เกิดพวกนี้นะครับ สุดท้ายคุณต้อง end up ด้วยพวกนี้ก็คงไม่สนุกเท่าไหร่เนาะนะครับ อ๋อ อย่าลืมแชร์ให้คนใกล้ชิดด้วยนะครับ